สโมกหลุดมาแจ๊บกลิมเมอร์ไว้อยู่ครับสตาร์พีเปิดไว้วิวโอวิปขึงไว้สี่ครับผมก๊อปปี้ด้านโอของฝั่ง ไฟดิ้งไลท์ไปนั่นเองครับผมแจ๊บได้เครื่องมาเกรฟครับ รีบอลลงมานาผมฮิวอัดถึงด้านของแจ๊บไปต่อเกรฟต่อเนื่องไม่ทันผมแล้วด้านของฮัสลาตายผมนานาก็มาหลอดฟินขึ้นจากร้อยที่สี่ซาเวทครับ นานาซื้อเกิดมาทันทีครับผมทางด้านนี้บีเคบีค้างไว้อยู่ดีเจครับผมขึงไว้ในแนวหลังด้านหลังนี้นาแซตตายครับและนี่ดีเจลากไปสามสารพิษมาผมสามไว้แล้วได้ดีเจดึงไปก่อนซิลิเชนล็อกขึงไว้ที่นั่นเซนทอร์โดดเข้ามาพร้อมดับเบิลดาเมจผมยิงยัดไปที่ชาโดฟีนชาโดฟีนหัวโซ่ครับผมอันตีเปิดไว้เกรฟเครื่องด้านนานะไว้ก่อนครับ อาราคิตี้ตายครับผม เป็นการไหลเอาเมกาครีปหรือเปล่าเลย ซื้อเกิดได้เพียงเพียงไลท์ซิลเลอร์และซิลเลอร์ผมเข้ามาเคลียร์ครับครีปก่อน เอ็นกลางเลยเปล่าครีปไหลมาสองทาง
Radiant structures are fortified.
กดเคลือบครับดันครีปมาไซเลนไปที่ลงไลท์ซิลเลอร์ ไลท์ซิลเลอร์โดนไม่นานครับ สกรีมออฟเพนเปิดไปแล้วก็เปิดร่างเลยกระโดดเข้าครีปผมไล่ตีครีปเอา
Radiant just got killed.
โดนยิง โดนยิงครับผมครีปถอยครับวิ่งยาวๆฮะตามไม่ทันตรงกลางนี้ครับผมใส่หนักจัดเต็มครับก๊อปปี้ครับทางด้านของเฟรมการไปแล้วนี้ดีเจผมยืนสู้เซนทอร์ครับ ดีเจเอมเบอร์โดนไปคืนไปแล้วก็ลิมแนนถอยออกมาครับล่อซื้อสกิลสามไอก็คอยสแปมสกิลครับฮิวให้เรื่อยๆฮะ
Dire's middle tower is under attack.
เจาะมาผมซาวเวอร์ดล่าครับ ด้านโนของฝั่งทีม Fnatic
Tower has fallen. Dire's bottom tower is under attack.
เราจะเป็น จังหวะจบของพวกเขาหรือเปล่า รีบมานะให้ไกซาเวตครับเลมแนนทิ้งไว้ในแนวหลัง ยอมปูเอช ปาดกันไป ในแม็กก็ลงไว้ สารพิษมาครับผมยิงได้โนของไลท์ซิลเลอร์ อัดหนักจัดเต็ม Shadow Race เกียร์ซิลิเชนจับล็อกสองนาสกูหนืดไว้ครับ ตีด้านโนของทาวเวอร์ไปครับ นะนะจิ้มย้ำต่อเปิดมาแซมพีครับผม ยังไงดีครับผมถึงด้านนาแซดตายผมจัดการข้านได้ไปเราก็ซิลิเชนจับล็อกสองมามีวิขึงไว้ต่อผมเลมนั้นกระโดดเข้าไปหลีคุยเปิดมานี้ครับผมใส่เต็มเลือดมิสเตอร์แบร์ผมโซไม่เต็มเท่าไหร่ตีใส่นั่นดีเจดีเจได้วีโอวิแล้วก็มีเครื่องจากด้านสามไว้ไว้ผมฮัสลาแต่ผมเจอโฉมครับเจอด้านนานะโดดขึ้นตัวเคไวส์ไวไปที่ไลฟ์ อัดเข้ามาต่อจับล็อกไว้ซิลิเชนยิงยัดอีกทีเคไวส์ไวไม่รอดผมพีสเวตไล่หวนหลังตีเซนเนอร์แจ๊บแจ๊บได้เครื่องเกรฟอีกแล้วเกรฟแล้วเกรฟเล่าเกรฟแล้วเกรฟเล่าผมมีกริมเมอร์ย้ำต่อฮัสลาตายไปหนึ่งศพผมโดนตีใส่ครับอัลคิตี้อัลคิตี้ผมโดนขึงโดนขึงแล้วดึงซ้ายขวาเรียบร้อยไปผมอีกหนึ่งศพแล้ว จี จี ไปที่เรียบร้อยครับทางด้านทีม Fnatic ครับชนะไปในเกมแรกผม กรีนเวิร์ดปิดท้ายนะครับแต่ไม่เป็นไรชนะแล้ว เอา เดือดจริงๆเดือดจริงๆ ได้ไปก่อนในเกมแรกของทีม Fnatic หนึ่งศูนย์ครับ เดือดมากๆครับผม ยี่สิบเก้าต่อสิบหกครับ ตอนแรกนึกว่าจะดึง late ได้ครับ อาร์ อาร์ แล้วก็อิมบาจากทางด้านชาโดฟินกับไลซิลเลอร์ครับผม แต่ Fnatic ก็ขยันครับ ขยันไล่ล่าครับผมนะฮะ ขยันไล่ล่า ด้านนั้นนี่ตายสองครับผม ส่วนด้านดีเจตายตัวเดียวนะครับ ดีเจตายตัวเดียวนี่ขึงยาวๆครับ เอมเบอร์ซับสี่นี่ยังปวดอยู่ฮะ บิสแบ็กนี่แทงยับกันไปฮะ ทำ damage ไปสองหมื่นเก้าดีเจทำ damage สองหมื่นเจ็ดนะครับ เป็น sup สี่ที่ทำ damage ได้เยอะมากฮะ แทง damage ไปสี่หมื่นสี่ผม